มาจ้า มื้อนี้สิพาเฮ็ดข้าวต้มผัด ข้าวเฮาก็เตรียมไว้แล้ว น้ำใบเตย กะทิ น้ำตาล อันแรกเฮาก็เอาน้ำใบเตยเฮาลงก่อน น้ำใบเตยก็คั้นสดๆ เลย เอาแต่น้ำๆ มัน น้ำกะทิลงไป น้ำตาล ใส่สิหลายๆ มักหวาน เกลือหยอดนำจักหน่อย ตัดความหวานความไอ้นี่ เคี่ยวให้อันนี้ให้น้ำเฮาเดือดก่อน เฮาก็เดือดแล้วพี่น้อง เอาข้าวลง เอาข้าวลงมาผัดบัดนี้ ผัดไปเรื่อยๆ จนน้ำมันบกพุ้น ข้าวเฮาก็เริ่มหนืดแน่แล้วพี่น้อง กวนไป อย่าป๋าเด้อแนวนี่ มันสิติดหม้อ มันสิไหม้ก้นหม้อ กวนไป ใส่ไฟอ่อนๆ ไฟปานกลาง หอมใบเตย เขียวอำทำ ใกล้สิได้แล้วพี่น้อง แข็งแล้ว ข้าวเฮาก็ส่ำเป็นไข่มดลีนนี่ล่ะ ผู้เฒ่าเพิ่นว่าตะกี้ ผัดเอาส่ำเป็นไข่มดลีนนี่ พอแล้วบัดนี้ เอาไปพักไว้ให้มันเย็น ไปเตรียมกล้วยเฮา บัดนี้ ข้าวเฮาเย็นแล้ว มาห่อ มาห่อข้าวต้มผัด คิดอยากดอกว่า มาห่อซอยแหน่พี่น้อง มาห่อซอยแหน่ ห่อก็บ่งามดอก ไปกินใบตองมันดอกเนาะพี่น้อง ให้มัน หอมใบเตย หอมน้ำใบเตย เฮือนอยู่ติดทางแหน่ เสียงรถแหน่เด้อพี่น้อง งามก็ซ่างมันเถาะ เหลือห่อสุดท้าย อีกห่อหนึ่ง อีกห่อหนึ่ง เสร็จเรียบร้อย ไปนึ่งกันบัดนี้ พี่น้อง ใส่หม้อ 2,000 ปีคือเก่านี่ล่ะนึ่ง หม้อ 2,000 ปีนี่ทนทานทายาทอีหลี พี่น้อง ข้าวต้มเฮาสุกแล้วบ่ หอมห่วยๆ แล้ว สุกแล้ว ไปชิมเบิ่งบัดนี้ ปรุงลงไปชิมเบิ่ง มันจะอร่อยไหม นี่ค่ะพี่น้อง หน้าตาข้าวต้มที่เฮ็ดแล้ว เบิ่ง ชิมเบิ่ง แซ่บบ่ ฮ้อนๆ ฮ้อน แซ่บ หวานมันพี่น้อง โอ้โห แซ่บแซ่บแซ่บ น้ำตาแตก <laughs> ฮ้อน คลิปนี้ก็แค่นี้ล่ะค่ะทุกคน เฮ็ดให้เบิ่งแล้วก็ชิมให้เบิ่ง เปิดให้เบิ่งนำ แซ่บอยู่ ขอบคุณหลายๆ เด้อจ้า ที่เข้ามารับชม ให้กำลังใจ ขอบคุณ